ถ้าฮักน้องแท้ให้พ่อแม่มาขอ อย่าลืมถือกระท้อใส่นางเมือซ้อน หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ทำอะไรอยู่หรอ ขอโทษด้วยนะ โทรหาไม่ได้ เพราะว่าติดงานอยู่ เพิ่งเลิกงาน เพิ่งทำงานเสร็จจ้ะ ก็เลยกลับมา กลับมาก็พักผ่อน ก็จะไปวังเวียงต่อจ้ะ เดี๋ยวคุยกับหนูอะ พ่อแม่ไม่ว่าหรอ ก็ไม่รู้สิ บางทีไม่มีใครว่าก็ดีแล้ว จะได้คุยกันนานๆ ก็บางทีก็คิดถึงนะ ก็คิดถึงพี่เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่เลย ก็ตั้งตัวตั้งใจรอพี่นั่นแหละ เอา ก็ต้องรอสิ คบกันมาก็กี่ปีแล้วเนี่ย ก็คบกันมาหลายปี แต่ก็รอพี่ไม่ได้หรอจ๊ะ ยังไงก็ หนูก็ยังมีพี่อยู่แทนใจหนูอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เหมือนเดิมอ่ะ จ้า ไม่เครียด ไม่โกรธเลย จะโกรธได้ยังไงอ่ะ ไม่เคยโกรธพี่เลยจ้ะ เลย ถ้าโกรธนะ ไม่โทรหาพี่แล้วจ้า ก็ถามว่าโกรธไหม ก็ไม่โกรธ ก็อยากใช้ชีวิตอยู่กับพี่มากกว่าจ้ะ งานตัวเองสำเร็จแล้ว พี่มีแบบ ยังพี่จะรักหนูเหมือนเดิมไหมจ๊ะ หนูก็อยากรู้แบบนั้น